ประจำการเป็นที่เรียบร้อยครับผมของเบอร์ 16 เปลี่ยนใส่ต่อใหญ่เขาในแปลงใหญ่ครับผมเป็นที่เรียบร้อยครับผมปีหน้าค่อยมาชิมเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เป็นต้นล้างรากโดยตรงจากไต้หวันครับผมของเบอร์ 16 สำหรับของ M16 ยังพระเนตร รีวิวให้เบิ่งครับผม วันนี้ก็มารีวิวของเบอร์ 16 ก่อนครับผม เมื่อเขาได้กิ่งต้นเขามาแล้วเขาจะตัดเอากิ่งเขาแช่ ข้อตาเดียวครับผม เพื่อเขาจะมาฝากไว้ต่อใหญ่ เพื่อ ให้เขา โตเร็วครับผมขอได้เปรียบเปลี่ยนใส่ต่อใหญ่โตเร็ว แล้วเขาจะเอากิ่งเขาไปขยายต่ออีกครับผม ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากสนใจนะครับผม กิ่งแหนงซีนี่คือเขาเอาออกครับผมเอาออกเพื่อให้เขาเลี้ยง เดียว เมื่อเขา ได้เต็มแล้วค่อยจีดเอาครับผมตัวนี้ค่อยจีดแผลออก เบอร์ 16 ครับผม ก็อัปเดตพี่น้องครับเบิ้งครับผม มีที่ไปที่มา ก็คือกับของ พุทราของหิมะขาวก็เป็นต้นล้างรากครับผม กับแบบเดียวกันครับผม ของทางไร่ฟ้าใสครับผม สำหรับของยกเฉียวเดี๋ยวอัปเดตในเบิ้งครับผม ต้นพันธุ์พร้อมเดินทางครับผมสำหรับของยกเฉียว พร้อมเดินทางแล้วครับผม ขอบคุณมาก